แค่เพียงเริ่มต้นที่ตัวเรา ที่หัวใจของตน แค่ลองมองตาเขาอีกคน ก่อนจะคิดสิ่งใด อาจจะดูมันเป็นเรื่องฝัน อาจจะดูว่ามันช่างห่างไกล แต่คงไม่ยากเกินไปถ้าได้ลองทำ โลกใบนี้ที่เรายืนอยู่ จะยิ่งน่าอยู่แค่ไหน หากมนุษย์นั้นมีน้ำใจ ส่งให้กันและกัน เหมือนฝันไกล แต่ไม่เกินฝัน
สวัสดีค่ะ
ถ้าเราสัญญาต่อกันจะทำ
ต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการร่วมแรงร่วมใจ ชายแดนใต้ค่ะ วันนี้พบกันวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ อยู่ด้วยกันช่วงเวลานี้จนถึงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ วันนี้ติดตามกันในช่วงคุยข่าวกับเกษตรนะคะ สนับสนุนโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดปัตตานีค่ะ วันนี้น่าสนใจมากๆนะคะ สำหรับผลิตภัณฑ์ของเราที่นำมาแนะนำสำหรับทุกท่านนะคะ ต้อนรับผู้ร่วมรายการของเรานะคะ ท่านแรกค่ะ คุณลาวัลย์ สังวัดชุมนะคะ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการนะคะ จากสำนักงานเกษตรอำเภอปานาเระค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะ เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนนะคะ คุณอับดุลมาลิบเจนาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะติดตามกันนะคะ สำหรับผลิตภัณฑ์ที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ เป็นวิสาหกิจชุมชนบังเละตรีโกนานะคะ ฟาร์ม จังหวัดปัตตานีนะคะ เพิ่งเป็นแหล่งผลิตน้ำผึ้งชันโรงแท้นะคะ จากเกสรดอกไม้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นวันนี้ผลิตภัณฑ์ชุมชนของเรานะคะ ได้นำสู่พื้นที่นะคะ แล้วก็จะได้มาแนะนำประชาสัมพันธ์กันเลยนะคะ สำหรับจุดเริ่มต้นกันก่อน แล้วก็ในเรื่องของการหนุนเสริมจากทางสำนักงานเกษตรอำเภอปะนะเระนะคะ แล้วก็ในส่วนของประธานวิสาหกิจชุมชน เราได้ดำเนินการขับเคลื่อน ไปอย่างไรบ้าง เดี๋ยวต้องติดตามนะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นจากทางนักวิชาการก่อนนะคะ ว่าเราได้เข้าไปหนุนเสริมอย่างไร หรือว่ามีกระบวนการร่วมการเรียนรู้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ จาก ตัวผึ้งนะคะ ชันโรงอย่างไรบ้างคะ เชิญค่ะ
ค่ะ เอ่อ ตอนแรกเราก็ไปเจอกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบางเล็ตติกุน่านะคะ
ค่ะ
ก็คือเขาเดินเข้ามาหาเราที่สำนักงานเกษตรอำเภอ
อืม
บอกว่าทางกลุ่มเนี่ยได้รวมตัวกันเลี้ยง
ค่ะ
ชันโรงนะคะ
อืม
ซึ่ง ซึ่งตอนนั้นก็จะเป็นเรื่องที่ ในพื้นที่ของปัตตานีเรายังไม่มีใครเริ่มเลี้ยงกันเลยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็มาปรึกษาในเรื่องของการจัดตั้งกลุ่มก่อน เป็นเบื้องต้นว่า
ค่ะอา ตั้งกลุ่ม
จะรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนเนี่ยจะทำยังไง
อืม
ก็เลยมีโอกาสได้เข้าไปพบปะเยี่ยมเยียนกลุ่มนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ให้ความรู้ในเรื่องของการจัดตั้งวิสาหกิจชุมชนว่าจะต้องเริ่มต้นจากสมาชิกกี่คน
ค่ะ อืม
มีหลักฐานอะไรบ้าง แล้วมีกิจกรรมอะไรบ้างที่เราเราจะ
อืม
มาทำการจดทะเบียนเนี่ยค่ะ ก็เลยได้เข้าไปเยี่ยมเยียนที่กลุ่มของบังเละตีโกน่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้เห็นว่าได้มีการเลี้ยงชันโรง ตอนนั้น ตอนนั้นยังเป็นการเลี้ยงที่ไม่เยอะมาก แต่ก็เป็นการเริ่มต้นเลี้ยงแค่ไม่กี่รังอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็บอกว่าสนใจที่จะเลี้ยง
อืม
เพราะมีญาติญาติเขาเลี้ยงที่อำเภอใกล้เคียงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วต่อจากนั้นก็เราก็ร่วมกัน อ่า เขาเรียกอะไรนะ เหมือนพัฒนาความรู้ทั้งทางกลุ่ม
ค่ะเรียนรู้ร่วมกันมานะคะ
ใช่ทั้งของสำนักงานนะคะ
พัฒนากลุ่ม ค่ะ
ก็คือ ก็คือเริ่มต้นกันมาเรื่อยๆนะคะจาก
อืม
จากสิบรัง เป็นยี่สิบรัง
อืม
วันนี้น่าจะเกินห้าร้อยรังแล้วนะคะ
ค่ะ อา แล้วก็
ค่ะ
ที่เห็น
ใช่
ผลิตภัณฑ์ที่เห็นอยู่นี่ก็การันตีเรื่องของ เขาเรียกว่า
อ่าผลผลิตค่ะแล้วก็
ผลผลิตนะน้ำผึ้งอ่าจากรังผึ้งที่เราเลี้ยงนะคะ
ใช่ค่ะ
ให้ เอ่อ ผลผลิตที่สามารถ นี่แหละค่ะ ผลิตแล้วก็จำหน่ายโดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนได้แล้วก็ยังมี
ใช่ค่ะ จากเดิมมี
แปรรูปในผลิตภัณฑ์อื่นอีกค่ะ
ใช่ค่ะจากเดิมมีพัฒนาสินค้าแค่ แค่หนึ่งอย่าง ก็คือขายจากน้ำผึ้ง
ค่ะ น้ำผึ้งอย่างนี้เลย
กรมส่งเสริมของเราก็เข้าไปสอนเรื่องของการบรรจุภัณฑ์
ค่ะ อืม
การอะไรนะ การปรับปรุงแพคเกจจิ้งให้
ค่ะ ตัวแพ็กเกจนะคะ
ให้มันสะอาด ให้มันสวยให้มันดูดี
อื
แล้วก็
ม ค่ะ เพิ่มมูลค่า
เอ่อให้ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าแต่ละกลุ่มวัยไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ น่าสนใจมาก ๆ ดูจากผลิตภัณฑ์นะคะ ก็ดูสวยงาม อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นขวดที่แบบ
เป็น food grade ค่ะ
Food Grade เลยนะคะ
ค่ะ
แบบว่าสุดยอดมากนะคะ เกรดดีมากเลยนะคะ แล้วก็มีทั้งแบบขวดทรงยาว แล้วก็แบบอันนี้นะคะเป็นขวดเล็ก
ใช่ ขวดเล็ก
เป็นแบบ อ่า นะคะ
แล้วตอนนี้ในส่วนของกรมเสริมส่งเสริมการเกษตรของเราก็มีการไปต่อยอดผลิตภัณฑ์เป็น
ค่ะ อืม
อ่า อ่า ทอฟฟี่ ทอฟฟี่ทอฟฟี่ชันโรงด้วยค่ะ
ทอฟฟี อ๋อ
แต่ แต่ยังเป็นเรื่องใหม่ที่เรากำลังลองทดลองคิดค้นกันอยู่ค่ะ
อืม เริ่มต้นพัฒนา อา
ใช่ค่ะ
ค่ะ นี่ก็จากจุดเริ่มต้น แล้วก็ในส่วนของทาง
ใช่
อ่า นักวิชาการนะคะ ด้าน อ่า ส่งเสริมการเกษตรของเรานะคะ ก็ได้เข้าไปหนุนเสริมในส่วนนี้นะคะ ดังนั้นเดี๋ยว เอ่อ ถามคุณอับดุลมาลิบบ้างนะคะว่าความสนใจแรกเริ่มในการเลี้ยงผึ้งชันโรงเนี่ย เรามีจุดเริ่มต้นอย่างไร แล้วก็ทำไมสนใจทำอันนี้ แล้วก็พัฒนามาอย่างต่อเนื่องคะ
ครับ ก่อนอื่นก็เมื่อก่อนก็ทำการเลี้ยงวัวก่อน
อา เป็นจุดเริ่มต้นตอนนั้นนะคะ
ตอนแรกๆก็เริ่มเติมเลี้ยงวัวก่อน
ค่ะ
ทำได้สามปีก็
อืม
ก็คิดว่าทำแล้วมันสำหรับผมนะมันไม่ได้กำไรสำหรับผม
ค่ะ อา
แต่ว่าคนอื่นทำเขาได้
ตอนนั้นคือที่ที่เลี้ยงวัว
แต่ความถนัด อ่าใช่ใช่
อา
ก็คือก็ดูมีเพื่อนที่ที่ทำชันโรงก่อนแล้วก็ญาติที่ทำแล้วก็ดูใน
ค่ะ ค่ะ
YouTube ก็อี
อืม
อยากจะทำมั่งเพราะว่าที่บ้านเราเยอะ
ค่ะ
เยอะเหลือเกินที่ตามทุ่งนาตามต้นตาลเพราะว่าบ้านเรามีแต่ต้นตาลอันนั้นเลยก็เลยคิดไปคิดมาก็ปรึกษากับภรรยาตอนนั้น
ค่ะ ค่ะ
วัวก็ขายไม่ได้เพราะว่ามีการกดราคาเอาตอนนั้นก็เลยพอขายได้ตัวหนึ่งก็ลงเอามาลงทุนทำอันนี้ก่อน
อืม ค่ะ
ก็ทำไปอยู่ประมาณสองเกือบสองปีก็เริ่มเห็นว่าเป็นไปได้แล้วก็ชวนชาวบ้านที่สนใจนั้นมาทำด้วย
ค่ะ
อ่านั่นแหละที่มาจุดวิสาหกิจชุมชน
อืม
ก็ก็ตอนนั้นก็คิดว่าเออที่เราทำเลี้ยงวัวมันเหนื่อยสำหรับผมนะเหนื่อยมากเพราะว่าเราไม่มีรั้วที่รั้วหญ้าอะไรไม่มี
อืม ค่ะ รั้วรอบขอบชิด
ใช่ใช่ไม่มี
อา ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะชันโรงนี้อาหารก็ไม่ต้องหาให้
ค่ะ
ก็เลยเอ๊ะแค่เรามาเลี้ยงเพราะว่าตั้งที่บ้านเราแต่ว่าทั้งหมู่บ้านมันจะเป็นของเรา
อืม
เพราะว่ามันไปหาอาหารใช่ไหม
ค่ะ
คนอื่นก็ไม่ว่าวัวนี่สำหรับผมนะเวลามันไปกินอาหารกินไอ้
กินหญ้ากินข้าวของเอ่อ
ข้าวเขา ก็เป็นเรื่อง
ชาวบ้านเออ
เออใช่ใช่แต่ว่า
ค่ะ
ชันโรงมันช่วยก็คือช่วยในการผสมเกสร
ค่ะ อืม
ให้กับต้นไม้ทุกชนิดเลยครับ
อืม
เนี่ยที่ทำให้
มันมีความต่างระหว่างเลี้ยงวัวกับเลี้ยงผึ้งชันโรงใช่ไหมคะ
ครับครับ
อา
ก็เลย
ค่ะ
ก็เลยทำแบบจริงจังเลยครับ
ค่ะ อา ก็ตอนนี้ก็ถือว่ามีการเลี้ยงผึ้งชันโรงแบบทำเป็น ทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ ก็ถือว่า เอ่อ ได้มีการจุดเริ่มต้น แล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ตอนนั้นความรู้เราก็ยังเหมือนกับต้อง ต้องศึกษาเพิ่มเติมเองด้วย แล้วก็ทางเกษตรก็มาร่วมกันแนะนำดูแลพัฒนาศักยภาพให้กับทางสมาชิกกลุ่มของเรา
ค่ะ อบรมให้ความรู้
อา
ช่วยกันค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับชันโรงเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ แล้วกระบวน กระบวนการเลี้ยงยากไหมคะ ผึ้งชันโรงเนี่ย
ไม่ยากนะครับก็ก็ก็คือชันโรงถ้าถ้าเราสนใจจริงๆแล้วมันไม่ยากนะไม่ไม่ยากเพราะว่า
อืม อืม
เพียงแต่ให้หมู่บ้านเรามีที่ร่ม
ต้องมีพื้นที่ แล้วก็เป็นที่ร่มค่ะ
ใช่ใช่ ที่ร่มถ้าถ้ามีพื้นที่แคบแค่ไหนก็เลี้ยงได้
อา
เพียงแต่มันต้องอาศัยความร่มเย็นใช่ไหมเพราะว่า
มีความเย็น มีความร่มอืม
ชันโรงเวลาโดนแดดสักสามชั่วโมงนี้รังมันเอย
ค่ะ
ยางของมันใช่ไหม
อืม
มันจะละลาย
อืม
นั่นแหละถ้าหากเรามีบ้านแบบบ้านบ้านใต้ถุนบ้านนั้นสามารถสามารถเลี้ยงได้เลย
ค่ะ อืม อืม
ใต้ต้นไม้
ไม่ยาก
ใต้ต้นไม้
ค่ะ
อืม
อ
ใต้ถุน
แต่อีกอย่าง
า
บริเวณบ้าน
หนึ่งก็คือในหมู่บ้านของเราต้องมีต้นไม้ด้วยนั่นแหละคนที่เลี้ยงชันโรงเขาอยากจะให้อยากจะปลูกต้นต้นไม้เพราะ
ค่ะ เพราะว่าผึ้งเขาจะได้ช่วย
มัน ใช่มันจะต้องพึ่งพึ่งพามันต้องกินเกสรดอกไม้ใช่ไหม
ผสมเกสร ค่ะ ใช่
ถ้าไม่มีต้นไม้มันก็ไม่มีอาหารให้มัน
ก็ อืม ก็เหมือนกับเขาก็ไม่
เนี่ย
จะไม่มีน้ำผึ้งออกมาให้เราด้วยเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า ดังนั้นก็เป็นลักษณะของพื้นที่ธรรมชาติที่เอื้อแล้วก็เหมาะสมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
แล้วก็โดยกระบวนการอย่างที่ทางประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเล่าให้ฟังเนี่ย ก็เราก็เริ่มต้นทำมาประมาณสักกี่ปีได้แล้วนะคะ ตั้งแต่ตอนเริ่มต้น
ครับถึงตอนนี้ก็แปดเอ็ดเจ็ดปีแล้ว
เจ็ด ปีแล้วอา
ครับครับ
น่าจะเริ่มต้นอยู่ตัว ทีนี้
อืม
จากการกระบวนการเลี้ยงจัดระบบนะคะ แล้วก็ตั้งเป็นวิสาชุม วิสาหกิจชุมชนขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง แล้วก็อย่างตอนนี้หลักเลยก็จะเป็นน้ำผึ้งนะคะ
ครับครับ
อ่า เป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็เรามีแพ็กเกจที่หลายไซส์หลายขนาดนะคะ ดังนั้น เอ่อ วันนี้นอกจากจะมาแนะนำกระบวนการเลี้ยง เอ่อ ประโยชน์ แล้วก็การ เอ่อ พัฒนาการนะคะ ในการได้รับการตอบแทนแล้วเนี่ย เอ่อ ตัวผลิตภัณฑ์ของเรามีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง ในช่วงนี้มาดูในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์กันบ้างนะคะ เชิญค่ะ อ่า
ครับอ่า
Present present
ครับผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นสบู่อาบน้ำ
อา จะมีสบู่อาบน้ำด้วย
อ่า สบู่ชันชันโรงผสมกับไอ
ค่ะ
สารสกัดจากลูกลูกตาลสุกนะ
อืม ค่ะ
อ่าลูกตาลสุกที่
อันนี้จากธรรมชาติเลยนะคะลูกตาลสุก
ครับ ครับ
แล้วก็น้ำผึ้งชันโรง
ลูกตาลสุกมันจะมีสารโอเมก้าสาม
อืม
เยอะสารครับ
ค่ะ ช่วยอะไรได้บ้างคะ
ก็บำรุงผิว
บำรุงผิวพรรณนะ
ผิวครับ นะ
อ่า ในกลุ่มเลี้ยงผึ้งชันโรง
มาชมมาชม
เราจะใช้ของเป็นที่เป็นธรรมชาติตามที่บ้านเรามีก็คือของในหมู่บ้านนั่นแหละ
ตรีโกน่าฟาร์ม อืม ค่ะ ค่ะ อ่า ลูกตาลสุกนะอืม
ครับครับ
อันนี้ก็คือใช้อาบน้ำชำระสิ่งสกปรกบริเวณผิวกายได้เลย
ครับครับ
อันนี้เราจำหน่ายด้วย
ครับ
อันนี้ขวดเท่าไหร่คะได้คะเนี่ย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบ บาทอ่า
อืม
นะคะ
มีกลิ่นหอมด้วย
อ่า ใช้แล้วผิวใสหอมนุ่มแน่นอนนะคะ เพราะมีทั้งน้ำผึ้งชันโรงแล้วก็ลูกตาลสุกด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวภาพสไลด์ตามมาได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ อ่ะ ที่มาตัวไฮไลท์บ้างนะคะ ก็จะเป็นตัวน้ำผึ้ง อ่า นะคะ
น้ำผึ้ง
เชิญค่ะอันนี้ก็จะมีขวดหลายไซส์เลยนะคะ
เนี่ย ครับมันจะเป็นน้ำผึ้งชันโรงสายพันธุ์เอตามานะครับ
อา
สายพันธุ์เอตามาที่ที่ที่เลี้ยงอยู่จะมีหลายสายพันธุ์แต่ว่าที่ทำน้ำหวานจริงๆก็จะเป็นเอตามาโทราซิก้าแล้วก็
ค่ะ อืม
ขนเงิน
อืม
เนี่ยแต่ว่าที่ที่เลี้ยง
เขาให้น้ำ ให้ความหวานเท่ากันไหมคะ แต่ละสายพันธุ์?
ไม่เท่ากัน
ค่ะ
ครับถ้าถ้าเป็น
สายพันธุ์อันนี้ที่เราเลี้ยงจะให้น้ำหวานมากกว่า
อันนี้ให้ความเปรี้ยวมากกว่า
อ๋อ จะออกเปรี้ยวหน่อยหนึ่งเปรี้ยวนำ
เปรี้ยวนำ อ่าอิตามากับตุลาสิกา
อา
ปากแตรอีกสายพันธุ์หนึ่ง
เพราะว่าทำที่มันเปรี้ยวเพราะอะไรคะ?
มันจะเป็นธรรมชาติด้วยเพราะว่า
อยู่ใกล้แหล่ง
เพราะว่าที่ที่ถ้าในความคิดคิดของผมนะไอ้ขนเงินก็มันกินดอกไม้เดียวกัน
อ๋อ
แต่มันหวาน
หวานใช่
ใช่แต่ว่าอิตามากับตุลาสิกามันจะออกเปรี้ยวนำมันจะเป็นขบวนการอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ค่ะ อืม อืม นักวิชาการมีอะไรให้ข้อมูลเพิ่มเติมไหมคะ
อ่า
ว่าแต่ละสายพันธุ์ให้ความหวานที่ต่างกันเนี่ยเป็นเพราะว่า
ที่จริงคือมันเป็นคุณสมบัติของเอนไซม์ของ
เอนไซม์
สาย
เอนไซม์ของ ของผึ้ง
แต่ ค่ะของผึ้ง
ใช่ใช่ใช่
อืม
ของ
เวลาเขาปล่อยออกมาอืม
ของชันโรงแต่ละชนิดเนี่ยค่ะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
อืมค่ะ
เพราะว่าไอ้ที่เราเก็บเอาไว้เราหมัก
อืม
หมักเอาไว้ก่อน
อืม
เพื่อให้จุลินทรีย์ที่มันสามารถที่จะกินน้ำหวานที่อยู่ในนั้น
อืม
มันก็คายออกมามันก็มีรสเปรี้ยวออกมานี่แหละเวลาเราทานไปสำหรับคนที่เป็นเบา
อืม ๆ
บ่ม
หวานหรือว่าอะไรเนี่ย
เขาเรียกว่าการบ่ม
ของผมใช่ไหม
อืม
คือเหมือนว่าเก็บแล้วจะไม่ได้เอาไปขายเลยแต่จะต้องไปเก็บไว้ในขวดโหล
ค่ะ อาก็ต้องเก็บไว้ก่อน อา บ่มไว้ก่อน
เพราะว่าที่
ขวดโหลแก้วก่อนสัก
อืม
ที่ผมฟัง
เวลากี่วัน
การไอของนักวิชาการก็บอกว่าถ้าเก็บแล้วทานเลย
อืม มันจะเป็นยังไงคะ?
มันมันจะไม่มีคุณไอ
คุณสมบัติ
สรรพคุณมันจะไม่มาก
เขายังยังไม่ออกมาเต็มที่ใช่ไหมคะอา
ใช่ใช่ใช่
สรรพคุณของน้ำผึ้ง
เวลาเราเก็บแล้วบ่มเอาไว้สักสองสามเดือน
ค่ะ อืม
ก็คือมันจะมีเอนไซม์ของมันใช่ไหม
อืม ค่ะ การทำปฏิกิริยา
ใช่ใช่ใช่ปฏิกิริยาน้ำหวานที่มีหวานมันก็จะลดน้ำหวานด้วย
อืม อืม
มันจะมีความเปรี้ยวเยอะขึ้น
ค่ะ
นั่นแหละ
ดังนั้นเหมาะสำหรับใครที่ ทานได้บ้างคะ เหมาะได้หมดทุกเพศทุกวัย
ได้ทุกเพศทุกวัย
อืม
คนที่เป็นเบาหวานก็ทานอย่าอย่าเยอะเกินไป
อา อย่าเยอะเกินไป
อ่า
แม้ว่าจะเป็นความหวานจากธรรมชาติก็ตาม
มันเหมาะ
ก็ต้อง ต้องอยู่ในปริมาณที่เหมาะ
อยู่ในควบคุม
อ่า ควบคุมด้วย
ครับครับ
ค่ะ
เพราะว่าอีน้ำผึ้งชันโรงเหมาะกับคนที่จะควบคุมความหวาน
อืม ค่ะ
น้ำตาลในร่างกาย
ค่ะ อืม อันนี้เหมาะเลยนะคะ หรือว่าใครที่ดื่มพวก เอ่อ ชากาแฟนะก็อาจจะแบบเติมนิด
ใช่ใช่ใช่
เอาไปผสมในกาแฟได้
หน่อยนะคะเพื่อ รสชาติที่กลมกล่อม หรือแล้วแต่สูตรใครชอบแบบไหนนะคะ แต่ว่าสรรพคุณของน้ำผึ้งนี้แน่นอนนะคะ ก็ช่วยหลายเรื่องทีเดียว ทั้งด้าน ด้านสุขภาพความแข็งแรง แล้วก็ต้าน
ต้านอนุมูลอิสระด้วยอิสระด้วย
เอ่อ อนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับร่างกายด้วย ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของเรานอกจากที่จะเป็น เอ่อ สบู่อาบน้ำนะคะ เป็นน้ำผึ้งแบบ เอ่อ จากชันโรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นน่าจะถูกใจสาวๆ เป็นเซรั่ม
อ่าเซรั่ม
อ่า อันนี้เป็นยังไงบ้างคะ เราแปรรูปตัวนี้มา
อ่านี่จะเป็นเซรั่มที่สกัดอ่าครับทาหน้า
ทาหน้า ค่ะ
เราจะใช้เราสกัด
อืม
จาก
ส่วนไหนคะ น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งน้ำผึ้งไอ้ขี้ชันของมันที่เราสกัดเอาโปรโพลิสของมันเอามาเนี่ยเราสกัดก็คือเราไปผสมกับ
อ๋อจากส่วน อา ค่ะ อะไรคะ
สารที่ที่ที่เขาทำเป็นเซรั่มเลยอ่า
บำรุงอืม
ก็คือ
ตัวบำรุง
มันผมจำไม่ค่อยได้นะ
อา ไม่เป็นไรค่ะ
อ่า
เอาที่ ที่ ที่ เอ่อ เป็นส่วนหลักก็คือจากผึ้งชันโรงนะคะแล้วก็ตัวเซรั่มของผลิตภัณฑ์
ครับครับครับ
เอ่อ ผิวหน้าที่เหมาะสม
อืม
แสดงว่าต้องมีการทดสอบก่อนเพื่อไม่ให้เกิดการแพ้หรือว่ายังไงใช่ไหมคะ?
ครับ ที่ที่ที่ ที่ผมทั้งทั้งบ้านเลยลองเป็นหลายเดือนแล้วนะยังไม่เคยมีใครแพ้หรือว่า
อืม อืมนี่คือทดทดลองนานมากกว่าจะออกมาได้
นะครับ
ค่ะ
ก็คือยังไม่มีใครบอกว่าจะแพ้หรือว่าเกิดอะไรกับผิวหน้า
อืม อืม
ครับ
ค่ะ อ่า ต้อง ต้อง ต้องลองดูนะว่าจะเป็นอย่างไรอ่าอันนี้
ครับ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติล้วนๆที่ทำ
ใช่ อันนี้นะคะแบบ
จะมีอนุพันธ์มะพร้าวเป็นแกนนำ
ออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์นะจากธรรมชาติ ค่ะ อ่า แล้วก็ผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสบู่มาแพ็กเกจคู่กันเลยนะคะ
อ่านี่ก็จะเป็นสบู่ก้อนนะครับ
สบู่ก้อนแล้วก็สบู่เหลวอันนี้นะคะเมื่อสักครู่
อ่าสบู่ก้อนที่ นี่ก็จะเป็นไอ้น้ำผึ้ง
ค่ะ น้ำผึ้งเหมือนกัน
ก็กับกับลูกตาลโตนดด้วย
อา อันนี้แบบเป็นก้อน
อ่า
นี่แบบเป็นเหลวสบู่เหลว
ครับครับ เนี่ย
ค่ะ ไม่เคยเห็นที่เขาผสมลูกตาล ลูกตาลสุกนะ เอออันนี้เพิ่งจะเห็นของที่นี่ทำ
อืม เพราะว่าลูกตาลสุกบางทีเขามาทำแล้วทำสดๆบางมันก็รู้สึกว่าบางคนก็เวลาใช้มันจะคัน
ค่ะ อืม
มันก็เหมือนกับมันเน่ามันเปื่อยใช่ไหม
ค่ะอา ค่ะ
แต่นี่ของที่เราสกัดแล้ว
สกัดออกมานะ
ครับ
อืม จากลูก ผลลูกตาลสุกนะคะ ก็ผสมผสานกันก็ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ อันนี้เป็นจำหน่ายเป็นก้อนละเท่าไรคะ?
สามก้อนร้อย
สาม ก้อนร้อย อันนี้ขวดละ ห้าสิบ บาท อันนี้ เอ่อ จำนวน ร้อย มล. นะคะ อันนี้ อันนี้ก็นะคะ ที่ทำการเลยหมู่ สี่ ตำบลท่าข้าม อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานี ตอนนี้ก็คือช่วง เจ็ดแปด ปีเนาะที่เราได้พัฒนามานะคะ ผลิตภัณฑ์ แล้วก็จากการตั้งกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชน ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ตัวนะคะ แล้วก็ออเดอร์ก็มาแบบรัวๆ มีกลุ่มลูกค้าของเราเป็นกลุ่มไหนบ้างคะที่มีการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์
ก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นข้าราชการ
ข้าราชการซื้อเป็นของฝากช่วงเทศกาลสำคัญโอกาสเพื่อสุขภาพดีมากๆเลย
ครับ ถ้าเป็นครับ
อันนี้ขวด ขวดใหญ่นี่ขวดเท่าไหร่นะคะ
พันสามร้อยห้าสิบครับ
อันนี้หนึ่งพัน สามร้อยห้าสิบ
ห้าสิบ
บาทนะคะ อันนี้ก็จะ
เจ็ดร้อยห้าสิบ
เอ่อ
เจ็ด
ปริมาณสุทธิ ร้อย มิลลิลิตรนะคะ
ไม่ไม่ใช่ไม่เจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยมั้งคะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
เจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ
นี่
อ๋อ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะขออภัย
ครับครับ
เออ อันนี้ อ่า เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
ครับครับครับอันนี้
แต่อันนี้ อันนี้คือขวดละร้อย นี่ นี่ไซส์ต่างกันอันนี้ร้อย
ร้อยมิลลิลิตรค่ะ
มิลลิลิตรแล้วก็นี่
มิลลิลิตร
เจ็ดร้อยห้าสิบ
ขวดขวดนู้นค่ะ รู้สึกจะเป็นร้อยหรือร้อยห้าสิบ
อันนี้สองร้อยห้าสิบ
อ่าสองร้อยห้าสิบ
อันนี้สองร้อยห้าสิบอ่า อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
มิลลิลิตร แล้วก็นี่ ร้อย มิลลิลิตร นะคะ แล้วก็
มันมีขนาดขวดนู้นอีกค่ะ
นู่นนู่นนู่นอ่า
อ่า มีอีกอันหนึ่งนี่นี่
ร้อยมิลลิลิตร
อันนี้ ร้อย มิลลิลิตร นี่คือ
ครับ
นี่เป็นสบู่ นี่เป็นน้ำผึ้งอ่านะคะ
ครับครับครับ
ก็ นะคะ อันนี้ก็คือ
สบ
น้ำผึ้งชันโรง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับสำหรับสบู่นี่ใช้ได้ดีมากเลยมันจะมีสารเบต้าแคโรทีนสูงนะครับ
อืม อ่าหน้าใสขาวใสไร้สิวฝ้าแน่นอนนะคะ อันนี้แน่นอน อ่า นะคะ ก็โปรโมทให้ได้เลย อ่า ราคานี่ขวดละเท่าไหร่คะเนี่ย อันนี้
สองร้อยบาท
อันนี้ สองร้อย
ถ้าถ้าซื้อสิบขวดขึ้นไปก็ร้อยเจ็ดสิบบาท
อ่า ถ้า สิบ ขวดขึ้นไปขาย ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ อันนี้
สิบขวดขึ้นไปก็สี่ร้อยห้าสิบ
ขาย สี่ร้อยห้าสิบ บาท ถ้า หนึ่ง ขวดนี่คือ
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อย อันนี้ ห้าร้อย อันนี้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ
ห้าสิบบาท
นะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ อันนี้ เอ่อ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ห้าร้อย บาท ถ้า สิบ ขวดขึ้นไปก็ สี่ร้อย
ห้าสิบ
ห้าสิบ อ่า ก็คือจะเป็นราคาส่งให้นะคะ ส่วนอันนี้ ร้อย มิลลิลิตร นะคะราคาก็คือ
มันมองไม่เห็นค่ะ อันนี้มันมองไม่เห็น อ่ะ
อ่า
เนี่ยค่ะ ขนาด
อ่าใช่ใช่
ขนาดนี้ค่ะ ห้าร้อย
อันนี้ขนาด ห้าร้อย
แต่มองตรงนั้นมองไม่เห็น
อ่า นะคะ ขนาด ห้าร้อย
ใช่ค่ะ
อ่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร
ใช่
อันนี้ราคา ห้าร้อย บาทต่อขวดนะคะ ห้าร้อย อืม อันนี้ หนึ่งร้อย
สองร้อย
มิลลิลิตร ก็ สองร้อยบาทอ่า
สองร้อยบาท
นะคะ ก็แล้วแต่ขนาดที่ท่านต้องการเลยนะคะ หรือจะรับเป็น เป็นสบู่ก็ได้นะคะ เป็น อ่าตัว
สบู่เหลว
สบู่เหลว สบู่ก้อน แล้วก็ตัวเซรั่ม อันนี้นะคะ น่าจะถูกใจสาวๆนะคะ คุณสุภาพสตรีนี่นะคะ ต้องลองดูนะคะว่า
บอกราคาก่อน
จะช่วย
อันนี้เท่าไหร่นะคะ
กี่บาท
อ่า อันนี้ไม่ได้ถามราคา อันนี้เท่าไหร่คะ
ร้อยแปดสิบนะ
ร้อยแปดสิบ อ่า อันนี้กี่ มิลลิลิตร คะเนี่ย
ดูพี่ไก่
มองไม่เห็น
เจ็ดร้อย เอ้ย ขออภัย มีเจ็ด เจ็ดสิบสอง ยี่สิบ น่าจะเป็นเจ็ดไหม น่าจะเป็น
มันมีอันเล็กกว่านี้
อ่า ยังมีไซส์เล็กกว่านี้อีกเหรอคะ
ครับ
อันนี้ยี่สิบ
อันนี้น่าจะเป็นยี่สิบ มิลลิลิตรแสดงว่านะคะ
ค่ะ จะมีขวดที่สั้นกว่านี้
อ่าจะมีส่วนที่แบบ
ใช้ได้นานเพราะว่าใช้นิดเดียวนะ
แบบพกพา คือไม่ต้องใช้เยอะนะคะแบบว่า
ใช้นิดเดียวหยดหนึ่ง
หยดหนึ่ง อ่าหยดหนึ่งก็
อันนี้ยี่สิบค่ะนะคะ
ผ่องใสได้นะคะ ใบหน้าผิวหน้าใครเป็น
อันยี่สิบ
อ่า ไฝฝ้าอะไรต่างๆนะคะ ทดสอบดู นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกความสำเร็จของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของเรานะคะ ตั้งแต่กระบวนการเลี้ยงผึ้งชันโรงนะคะ แล้วก็รวมถึงการ เอ่อ แปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆ แล้วแนวโน้มจะมีตัวใหม่ๆอะไรอีกบ้างคะ มีแพลน
ก็ที่
ยังไงไว้บ้าง
ที่กำลังทำอยู่ก็จะเป็น
คิดไว้เออ
มีอะไรอีกบ้าง
อะไรเอ่ย
อะไรนะที่เป็นเยลลี่นะเขาเรียก
นอก
เยลลี่
นะ
ที่เป็นเยลลี่
ครับ
ค่ะไว้สำหรับทานใช่อ๋อทอฟฟี่
ตอนนี้มีทอฟฟี่หนึ่งอัน ที่กำลังจะทำอยู่
อ่า
อ่า ทอฟ
ที่ทำทอฟฟี่
ทอฟฟี่ชันโรง
ฟี่
ที่ที่ที่กำลังทำอยู่
ค่ะ
ทดลองอยู่
อ่า เป็นทอฟฟี่
ตอนนี้ก็อุตสาหกรรมสอนอยู่
อืม
อ่าวันนี้วันนี้วันนี้
ค่ะอ่า
แฟนไป
อันนั้นก็น่าจะตอบโจทย์กลุ่มเด็กๆเยาวชนได้เหมือนกันนะคะ
ครับครับ ครับ
แล้วก็ทำให้ได้รับ เอ่อ น้ำผึ้งนะ ความหวานจากน้ำผึ้งชันโรง
ใช่
ก็เพื่อสุขภาพดีด้วยนะคะ ก็ทำแบบว่าอมได้ตลอด
น้ำผึ้งผสมมะนาว
ก็คือ
เป็นทอฟฟี่น้ำผึ้งผสมมะนาว
อา อาทอฟฟี่น้ำผึ้ง
ทอฟฟี่นี่เราจะมีลักษณะของทอฟฟี่เพื่อคนที่ไอเจ็บคอเนี่ย
อา จะเจียช่วย ช่วยเหมือนเอ่อ
อืม
ชุ่มคอ ชุ่มคอ
ใช่เพราะว่าในน้ำผึ้งชันโรงมันจะมี
อา ตัวสรรพคุณ
ตัว ที่เขาเรียกว่าแบคไอสามารถฆ่าแบคทีเรียเนี่ย
อืม ฆ่าเชื้อ
อาฆ่าเชื้อได้อ่านั่นนะ
แบคทีเรียได้อา ใช้โดยคุณสมบัติของตัวน้ำผึ้งที่มีอยู่แล้ว
ใช่ใช่
จะสังเกตว่า เอ่อ พวก เอ่อ ลูกอมที่เป็นสมุนไพรเนาะ จะมีน้ำผึ้ง
อืม
ใช่ไหมคะ ที่เราเคยเห็นที่เขาโฆษณากันอยู่
ใช่
แล้วมันเหมือนกับทำให้เกิดความชุ่มคอนะคะ แก้ระคายเคืองไอ หรือว่ามีเสมหะอะไรต่างๆ อันนี้ก็เอาคุณสมบัตินะคะ เออ เอาสรรพคุณของน้ำผึ้งมา แล้วก็เราก็มาทำเป็นตัว เอ่อ ลูกอมสมุนไพรที่ก็จะมี เอ่อ เป็นแบบ เอ่อ นำในเรื่องของคุณสมบัตินะคะ ของน้ำผึ้ง แล้วก็จะมีพวก เอ่อ ความเปรี้ยวด้วยนะคะ ก็จะสามารถทำให้ชุ่มคอ แล้วก็ลดอาการ อ่า ระคายเคืองได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับกลุ่มคนที่ เอ่อ ด้านสุขภาพนะคะดูแลตัวเอง
เพื่อสุขภาพ
ป้องกันพวกเชื้อหวัดอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ก็ต้องเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราให้แข็งแรงด้วยนะคะ ดังนั้นใครสนใจทั้งหมดวันนี้ที่ได้แนะนำไปนะคะ ช่องทางติดต่อหรือว่าอยากจะดูผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมนี่เรามีช่องทางเพจอะไรยังไงเพิ่มเติมบ้างคะ แนะนำได้เลย
เอาของสำนักงานก่อนนะคะ
มีเพจ อ่าของสำนักงานมีช่องทางไหนบ้าง
ทางกรมส่งเสริมการเกษตรหรือสำนักงานเกษตรอำเภอของเราก็มีช่องทางของ
ค่ะ
เฟซบุ๊ก ของ
อืม
สำนักงานเกษตรอำเภอปานาเระนะคะแล้วก็มีตลาดสินค้าเกษตรของสำนักงานเกษตรจังหวัด
ของสำนักงานเกษตรปานาเระ ค่ะ อืม
สำนักงานเกษตรอำเภอปานาเระด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์นี้ก็จะไปอยู่ทุกตลาดด้วยเช่นเดียวกัน
ด้วยค่ะ
อา
แล้วก็ในส่วนของเบเล่เองก็มี
ค่ะ มีเพจโดยตรงของกลุ่มอ่า
มีเพจโดยตรงของกลุ่มค่ะ
กลุ่ม ว่ายังไงคะ กลุ่มนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
ของ เอ่อ บังเละตรีโกน่าฟาร์ม
ที่ใช้อยู่ก็จะเป็นของกามอ
ชื่อเพจ อ๋อ เป็นอีกเพจหนึ่ง
อ่า เป็น
นะคะ แต่อันนี้ก็ถือว่า เอ่อ สามารถติดต่อผ่านทางสำนักงานเกษตรอำเภอปะนาเระได้นะคะ
ได้
แล้วก็ร่วมกัน เอ่อ อุดหนุนนะคะ สำหรับผลิตภัณฑ์ชุมชนจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเหมาะมากๆนะคะ เป็นของฝากของ เอ่อ แทนคุณค่าทางจิตใจ แล้วก็เพื่อสุขภาพนะคะ สุขใจทั้งผู้ให้และผู้รับด้วยนะคะ เพราะเราให้สิ่งดีๆ ให้สุขภาพที่ดี แล้วก็คนเลี้ยงนะคะ ต้น ต้นทางเนี่ยก็ตั้งใจแล้วก็ทำอย่างดีที่สุดนะคะ ในเรื่องของการพัฒนากลุ่ม แล้วก็เอ่อผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาแปรรูปต่อไปอย่างต่อเนื่องนะคะ วันนี้ทางรายการก็ขอขอบคุณด้วยนะคะ ทั้งสองท่านที่ให้เกียรติมาร่วมรายการนะคะ คุณลาวัลย์ สังวัดชุมนะคะ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการนะคะ จากสำนักงานเกษตรอำเภอปะนะเระนะคะ แล้วก็คุณอับดุลมาลิบเจนานะคะ ประธานวิสาหกิจชุมชนค่ะ จากเอ่อกลุ่มก็คือวิสาหกิจชุมชนบางเละตรีโกน่าฟาร์มนะคะ จังหวัดปัตตานี ซึ่งเป็นแหล่งผลิตน้ำผึ้งชันโรงแท้นะคะ จากเกสรดอกไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ฝากไว้ให้ทุกท่านได้ร่วมกันสนับสนุนร่วมกันอุดหนุนต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้าติดตามประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจกันต่อกับรายการร่วมเรงร่วมใจชายเดนใต้ค่ะ
ร่วมแรงร่วมใจชายแดนใต้ ข่าวเด่นรอบวัน สร้างสรรค์ชุมชนเพื่อคนชายแดนใต้ สร้างสรรค์โดยสถานีวิทยุมอปัตตานี